มาแล้วจ้า พี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้พายายมาเฮ็ดผมจ้า
สี่บอกหก
หมูจ๋า
สามแล้วเนาะสี่หรือห้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันจะกินบอก
โอ้ยต้องกลับเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พายายมาเฮ็ดผมนะคะ ยายมาดัดผมอยู่จัตุรัสมื้อนี้จ้า พอดีมื้ออื่นสิไปรับปริญญาหลานจ้า ต้องขอสวยจักนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้หนูน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนึงจ้า ขาดเรียนเพราะว่ามากับแม่
สวัสดีค่ะ อ้าวเจ๊
เฮ็ดผมเฮ็ดโดนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ใช้เวลาจักหน่อยค่ะ แม่ก็เลยพาน้องไปย่างอยู่ห้าง เพื่อที่จะรอเวลาให้ยายเฮ็ดผมแล้วเด้อค่ะ ไปนั่งรอซื่อๆจ้า บ่ได้ซื้ออิหยังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้ซื้อเลยค่ะ
ได้ของเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย ฮะ ได้อะไรคะ โอ้ย
อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะเนี่ย ตอนนี้นางก็เครียดแล้วค่ะ เริ่มเครียดแล้ว ซีเรียสหลาย แม่ถ่ายรูปน่ะบ่ให้ถ่ายเลย
เอาไหมคะ เอาไหม แม่เอาไปเก็บนะ ไม่เอานะ เอา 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 โอ้ยลงไปแล้วบอล โอ้ย นะ ใส่ ใส่ ใส่เอง โอ้ย เอาแบบไหนเนี่ย ฮะ เอายังไง
แม่คิดว่าน้องหิวเดะค่ะ เลยไปซื้อโดนัทให้น้องกิน อารมณ์ดีขึ้นค่ะจักหน่อยหนึ่งค่ะ โอเคอยู่ค่ะ <laughs> ได้โดนัทแล้ว
หวายจะเอาอันใหม่อีกแล้ว ไม่ชอบ
น้องก็เหลียวเห็นของเล่นแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งสภาพเด้อค่ะ เขาเก่งเด้อค่ะ เคยเล่นตลอดเลยของเล่นแบบนี้ก็ต้องล็อกเจ้าของก่อนแล้วค่อยขับรถจ้า บ่ได้บอกน้องยากเลยจ้า น้องแค่เบิ่งตามที่เราเฮ็ดนะคะ
ระวังหนีบนิ้ว
ก็เราขับรถทุกมื้อเนาะจ้าลูกก็สังเกตเราเฮ็ดตามเราแล้วค่ะคาดเบลต์ค่ะ
ไปเลย บ๊ายบา ยบ๊ายบายด้วย
ลงอันหนึ่งแล่นขึ้นอันหนึ่ง อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ดีดีเนาะ บ่ได้จ่ายเงินจักบาทเลยค่ะมานี่ เด็กน้อยมันเบื่อง่ายเนาะค่ะ หยอดเหรียญไปก็บ่ขี่จบแหมค่ะ แต่ว่าคือสิมักรถบัสคันนี้เนาะ ขี่โดนแล้วบ่ยอมลงเลยค่ะ คือสิมักแรงพู้นน่ะ ส่องหาเรา ส่องพ้อว้อแพ้แว้อยู่ นางเอิ้นหาแม่จ้า
โอ้แม่นั่งไม่ได้ลูก
นางสิให้แม่นั่งนำในรถ <laughs>
แม่เข้าไปไม่ได้ค่ะ แม่นั่งไม่ได้ แม่ตัวใหญ่ ให้แต่เด็กๆนั่งนะคะ
นางอยากให้แม่ไปนั่งซ้อนท้าย <laughs> คือจั่งแม่ขับรถให้นางขี่ล่ะเนาะ นางก็อยากให้ได้จั่งซั้นล่ะเนาะ นางมักคำเลียนแบบเดะนางนี่เนาะบ่ได้ญ้องลูกเจ้าของเด้อค่ะ
บ่ได้
ลูกเจ้าของเก่งเก่งและฉลาดมากเลยค่ะ เล่นแล้วก็หิวค่ะ มากิน KFC จ้ะ
ร้อนนะ ร้อนนะ
น้องมักกินเองตลอดเลยค่ะ
ร้อน
บ่เคยให้แม่ป้อนเลยค่ะ
ไหนใครเลอะไหนโอ
อันนี้น้องก็ขึ้นร้ถมาน้องก็หลอยกินโดนัทของแม่จนว่าเลอะปากไปแล้วค่ะ
ยกินอะไรลูกหนูกินโดนัทเหรอคะ ใช่ไหมคะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
หนูกินโดนัทใช่ไหมเนี่ย เป็นแบบเนี้ย
ตาแป๋ว รู้สึกว่าทำผิดเดะนี่
หนูกินโดนัทเลอะเลยดูปากโอ้ย
สิกลับไปหายายแล้วค่ะอิ่มแล้ว
เช็ดปากเช็ดปาก
เมื่อยแล้ว คลิปมื้อนี้ก็จบส่ำนี้เด้อค่ะ
เช็ดปากเช็ดปาก
เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
เอาทิชชู่เช็ดปาก เอา
ขอบคุณทุกคนที่รับ
เช็ดมือเช็ดปากด้วย
ชมแล้วก็ติดตามแอนเด้อค่ะ
เช็ดปากด้วยเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้โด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  ไม่ได้เหรอ?